พี่ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ลูก
ไม่ใช่ไม่เนาะ
เราเราคุยกัน
ได้ครับ
อ่า
นั่งไหมนั่งนั่งนั่ง อยากให้นั่งเหรอคะงั้นยืนยืนละยืน
ยืนก็ได้
ถ้าพี่ยืนพี่ต้องไปยกโต๊ะนะ
<laughs>
เข้าประเด็นนี้เลย
ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ ไม่รู้ค่ะปฏิเสธไว้ก่อน
อ่ะพี่งั้นเดี๋ยวพี่ขออัปเดตเรื่องกระแสข่าวเมื่อวานหน่อยที่ส่งตัวแทนไปเรื่องไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ ครับ
อ่ะที่มาที่ไปของอันนี้ที่เราเออมีตัวแทนไปไต่สวนละ
ครับก็เป็นเป็นเป็นคดีเนี่ยแหละครับผมที่ที่ให้ตัวแทนไปแทนครับก็เป็นคดีหมิ่นประมาททั่วไปเนี่ยแหละครับผมก็มีหลายๆเคสเมื่อวานก็เป็นหนึ่งในเคสที่ที่เราทำการฟ้องไปหลายเคสอยู่พอสมควรครับผมก็เข้ากระบวนการทางตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ทางตัวแทนเป็นคนไปทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วครับผม
จริงๆมันรุนแรงขนาดไหนคะพี่บี
จริงๆพี่ว่ามันถามถามถึงความรุนแรงมาอาจจะไม่ได้โอเคมาเอฟเฟกต์แบบทำร้ายร่างกายพี่หรืออะไรอย่างงี้ครับผมแต่จริงๆมันคือ ความความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือความ เสียใจมากกว่าครับผมความรู้สึกมากกว่าอะไรเงี้ยครับที่ที่คนเหล่านั้นพิมพ์มาคือมันไม่ใช่แค่ด่าว่าทอเราอย่างเดียวมันมันลามไปถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนรอบตัวเราด้วยอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออในฐานะที่พี่เป็นลูกคนหนึ่งในฐานะที่พี่เป็นเพื่อนคนหนึ่งพี่ก็อยากจะออกมาปกป้องคนรอบตัวพี่เหมือนกันครับผม
จริงๆทั้งหมดมันมีกี่เคสพีที่เราจะต้องฟ้องหรือว่านี่เป็นการรวมเคสฟ้องทีเดียวเลย
ไม่ครับอันนี้อันนี้จะเป็นแยกเคสออกมาครับผมก็ที่จริงมันมีหลายเคสมากๆก็นี่ก็เป็นหนึ่งใน อาจจะประมาณสิบเคสอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ แต่ถ้าถ้าถ้าสิบถือว่าถ้าสิบเคสพีจะฟ้องหมดทุกเคสไหมหรือว่าฟ้องเฉพาะเคสจำเป็นจำเป็น
ก็ ที่จริงพี่ว่าก็เคส by เคสแหละครับผมเคสไหนที่โอเคเราไม่ยอมกันเราก็โอเคดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปครับผมเคสไหนที่โอเคเราตกลงคุยกันได้ว่า
ฮะ อ่า
โอเคคุณจะไม่ทำแล้วนะหรือว่าคุณจะอะไรอย่างงี้ก็ โอเคครับผมก็ไม่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นครับ
ที่เจรจาไปมีเยอะไหม
ก็มีครับมีเยอะพอสมควรครับผม
ที่ให้ เออที่อ่ะที่เวลาเราให้อภัยเขาอะ
ครับจริงๆพี่ว่าคือถามว่าพี่โกรธเขาไหมพี่พี่ไม่ได้โกรธเขานะครับแต่พี่แค่รู้สึกเสียใจมากกว่ากับสิ่งที่เขาทำแต่ว่าเราเวลาเราเจรจาเจรจาเขาเนี่ยเวลาเราคุยกันเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาขอโทษเรามาเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเลยเราสิ่งเหล่านี้เราให้อภัยได้อะไรเงี้ยครับผมอืมเขาก็จะพูดเชิงประมาณว่าแบบเออเขาทำไปโดยที่เขาอาจจะยัง รู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเป็นช่วงนั้นอาจจะเป็นแบบโอเค bad day ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับผมแต่พี่ว่าจริงๆตรงเนี้ยมันมันไม่เกี่ยวกันเลยเนาะหมายความว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือจะตั้งใจทำหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยพี่ว่าการที่เราใช้โซเชียลมีเดียตรงเนี้ยข้อดีมันมีเยอะมากแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นหนึ่งในข้อดีตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ก็ฝากตรงนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมเออถ้าคุณคุณ เคารพเราเราก็อยากจะเคารพพวกคุณทุกคนเหมือนกันเหมือนได้แบบทุกๆคนนั่นแหละครับ
เหมือนเราแบบฟ้องให้เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะให้ดูว่าเป็นยังไง
อืม ก็ไม่ไม่ถือกับเป็นตัวอย่างหรอกครับผมพี่ก็ทำดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้อะไรอย่างนี้ไปนี่แหละครับอืม
แต่เรา เราเคสนี้เราฟ้องตีเป็นมูลค่าความเสียหายทางจิตใจเราประมาณเท่าไหร่อะพี่
ก็
ไม่สิ่งสิ่งที่เรา
ก็เคสนี้แหละครับ
เคสนี้ เยอะไหมเราตีเป็นมูลค่าความเสียหายทางจิตใจเยอะมากน้อยขนาดไหน
ที่โอเค
พี่บีกับซิป
ก็ก็เสียใจเยอะเสียใจเยอะครับผมฟองพี่ว่าเงินไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเงินเงินสุดท้ายพี่ได้มาพี่ก็เอามาไปบริจาคทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือสัตว์พิการไม่ว่าจะช่วยเหลือแบบไถ่โคใช้ชีวิตโคกระบือไปอะไรตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพี่พี่เอาเงินทั้งหมดที่ได้มาจากตรงเนี้ยหลังจากแบบหักค่าใช้จ่ายคือหักค่าทนายหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยแล้วอะพี่ก็ไปบริจาคให้หมดอยู่แล้วครับผมไม่ไม่คิดจะเก็บเงินจำนวนนี้พวกนี้ไว้หมดอยู่แล้วครับ
เกี่ยวอ่า อย่างเคสนี้ศาลประทับมูลฟ้องเลยใช่ไหมพี่ที่เราไปไต่สวนเมื่อวาน
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีต้องไปคุยอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วก็เอ่อยังไงพี่ว่าเดี๋ยวเราอัปเดตกันผ่านทางโซเชียลมีเดียของทาง พี พี กฤษฏ์ Entertainment ได้เลยครับ
แล้วมีโอกาสไปไกล่เกลี่ยไหมฮะตรงขั้นตอนไกล่เกลี่ยตรงต่อหน้าศาลหรืออะไรเงี้ย
ครับที่จริงก็มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยแหละครับผมก็อาจจะไปไกลเกลี่ยกันต่อหน้าศาลครับผม
หลังจากนี้ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกเราจะดำเนินการอีกไหมคะหรือว่า
ก็เรื่อยๆแหละครับผมหมายความว่าเราก็มีทีมหลังบ้านทีมทางบริษัทเราอยู่แล้วที่คอยเช็คคอมเมนต์อะไรต่างๆอยู่แล้วครับผมก็ถ้าสมมติมันเข้าข่ายว่าโอเคมันมันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยมันเป็นแบบว่าเรื่องที่กล่าวหาเราหรือว่าเป็นสุดท้ายมันกระทบคนรอบตัวพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะให้ทีมทางทีมจัดการทั้งหมดครับผม
แปลว่าเราดำเนินคดีไปแล้วแต่ก็ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็มีพี่ว่ามันมีเรื่อยๆแหละครับมันมันมันคงเป็นไปไม่ได้ที่แบบพี่จะบังคับให้ใครมาโอเคชอบเรารักในตัวเราได้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าโอเคเขาก็ต้องอยู่ในขอบเขตของเขาด้วยเราก็ควรจะเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราตรงเนี้ยครับผมก็อยากให้พื้นที่ตรงเนี้ยมาแสดงมาให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมอย่าอย่ามาทำร้ายอะไรกันเลยครับ
ก็คือที่พีทนไม่ได้คือเหมือนกับว่าพาดพิงไปถึงคุณพ่อคุณ
ถึงคนอื่น
ใช่
แม่
บุคคลที่สาม
ก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆจะเป็นแบบพาดพิงถึงตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละครับผมที่กับครอบครัวพีอะไรอย่างเงี้ยที่พี่รู้สึกว่าเออสิ่งเหล่านี้มันไม่โอเคจริงๆคือถ้าจะมาว่าพีคนเดียวอะไรเงี้ยพี่โอเคพี่พอจะรับได้เพราะอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงพี่รู้สึกว่าโอเคพี่ก็ไม่มาอยู่แล้วพี่ก็ไม่ได้เก็บสิ่งเหล่านี้มาใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมแต่พอมันไปถึงแบบคุณพ่อคุณแม่ด้วยมันไปถึงคนรอบตัวเพื่อนๆพี่ด้วยอะไรเงี้ยคนที่เรารักอะไรเงี้ยครับผมอยากให้ลองมองกลับกันบ้างว่าสุดท้ายถ้าสิ่งเนี้ยมันเกิดกับคนที่คุณรักบ้างอะไรเงี้ยคุณจะตัวคุณเองคุณจะรู้สึกยังไงครับ
อย่างการไกล่เกลี่ยเนี่ยมันเคส by case ไหมครับหรือว่าบางอันก็คือยอมไม่ได้เลย
ก็เคส by เคสนี่แหละครับผมแล้วแต่คนว่าบางคนก็ไม่ยอมบางคนก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือไม่ได้อยู่ที่ตัวพีด้วยนะครับหมายถึงอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับผม
สิ่งที่พี่อยากให้เขาตระหนักรู้ในเรื่องนี้เกี่ยวกับสิ่งที่เราฟ้องคืออะไร
อย่างที่พี่พูดเลยครับมันคือเรื่องของการให้เกียรติพี่ว่าตรงนี้คือจบเลยหมายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ต้องในฐานะคนเพื่อนร่วมงานหรือในฐานะในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมที่เราก็เราควรจะมาเจอกันด้วยด้วยมูทที่ดีเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วไม่ว่าพี่เขาจะทำงานอะไรเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ขอให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้พร้อมๆไปด้วยกันครับผม
มีเคสที่ไม่ยอมหรือว่าปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
เคสที่ไม่ยอมหรือปฏิเสธนะครับก็จะเป็นเคสเนี้ยแหละครับผมที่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 ไปทางขึ้นศาลเนี่ยแหละครับอืมก็เดี๋ยวจะมีการไกล่เกลี่ยกันอีกรอบหนึ่งครับผมอืม
ทุกวันนี้จิตใจแข็งแกร่งมากแค่ไหนคะพี่เราเราเองแบบ
กิน CP โบโลน่าก็จิตใจแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่
ความแซ่บมันช่วยได้ใช่ไหม
ความแซ่บมันความเผ็ดมันก็ช่วยเราได้อะบางทีอะไรเงี้ยเราจะลืมเรื่องร้าย
โอเคนะโอเคแล้ว
ๆครับผมครับ
มีพรุ่งนี้อีกไว้พรุ่งนี้มา
ลืมเรื่องร้าย
ไว้พรุ่งนี้มา
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านเลย
เหนื่อย
ๆยืนนะครับ
นะคะ ขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกท่านค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าว
ได้
ถ่าย
ใน